บางที่ไม่มีในแผนที่ และบางโรงแรมไม่มีในโลกของคนเป็น เรื่อง โรงแรมหมายเลขศูนย์ วุฒิเป็นพนักงานเซลส์ที่ต้องเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆ เย็นวันหนึ่ง เขาเดินทางไปจังหวัดที่ไม่คุ้นเคยเพื่อพบลูกค้า แต่ประชุมล่าช้าจนเขาต้องหาที่พักกลางทาง เขาเปิดแอปหาโรงแรม ไม่มีโรงแรมไหนว่างเลย นอกจากโรงแรมเล็กๆ ชื่อโรงแรมหมายเลขศูนย์ที่อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ เจ็ด กิโลเมตร แม้จะไม่มีรีวิว ไม่มีเบอร์โทร และไม่มีภาพประกอบ แต่ด้วยความเหนื่อย เขาก็เลือกจองและขับรถไป โรงแรมอยู่ในซอยเปลี่ยว แถมไม่มีไฟฟ้าส่องทาง ตัวอาคารเป็นตึกไม้เก่าชั้นเดียว มีป้ายไม้สลักชื่อโรงแรมไว้จางๆ ที่หน้าทางเข้า เขากดกริ่ง พนักงานหญิงวัยกลางคนมาเปิดประตูด้วยท่าทางนิ่งเรียบ ห้องว่างอยู่ห้องเดียว แต่ถ้าจะพักต้องอยู่ให้เงียบ อย่าเปิดหน้าต่าง และอย่าเปิดประตูตอนที่มีคนมาเคาะ คำเตือนนั้นแปลก แต่วุฒิก็รับกุญแจมาแล้วเดินเข้าห้อง หมอนเก่า ผ้าห่มอับๆ แต่เขาเหนื่อยเกินกว่าจะใส่ใจ เวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืน เขากำลังจะหลับ ได้ยินเสียง ก๊อก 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 เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจน วุฒิรีบมองไปที่ประตู ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม เสียงหญิงสาวนุ่มนวลพูดอยู่หน้าห้อง เขานิ่งเงียบ แล้วนึกถึงคำเตือน ไม่เปิดประตู ไม่ตอบ เสียงเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ดังขึ้น พี่ ขอเข้าไปหน่อย หนูหนาว เขาค่อยๆขยับไปดูที่ตาแมว ไม่เจอใครอยู่หน้าห้อง แต่แล้วเสียงนั้นมากระซิบที่ข้างหูของเขา พี่ ได้ยินไหม เขาหันขวับ แต่ห้องกลับว่างเปล่า เมื่อทนไม่ไหว เขารีบเก็บของจะออกจากโรงแรม เมื่อออกมาที่ล็อบบี้ พนักงานหายไป แสงไฟดับ และทางกลับกลายเป็นทางป่ามืดสนิท เช้ามืดเขาฟื้นอยู่ในรถตัวเอง จอดอยู่ริมทางหลวง ไม่พบโรงแรม ไม่พบซอย ไม่มีป้าย ไม่มีสัญญาณอะไร ที่บอกว่าที่แห่งนั้นเคยมีอยู่ บางโรงแรมไม่ได้เปิดให้คนเป็นพัก แต่เปิดไว้เพื่อรอคนตายกลับมา ขอบคุณที่รับฟัง อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเสียงกระซิบ ขอบคุณครับ